มาร์กรูที่เราจะเจาะ ใส่พุก ติดตั้งง่ายๆโดยไม่ต้องใช้ปูนใช้กาวพลังตะปู สลับกันเจาะสลับกันเจาะ ช่างใหญ่ช่างเล็ก เจาะเพื่อจะใส่พุก เจาะเจาะเรียบร้อยแล้วก็ใส่พุกตามไปเลย
Betul ah.
ใส่พุกตามไป แล้วก็เรามายิงกาวพลังตะปูที่บัวที่ขอบบัวไว้
Pukul.
แล้วก็เราติดตั้ง ใต้
Gapo?
ตามเส้นที่เราติดเต้าไว้ ใส่กาวพลังตะปู แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่การใส่กาวครับผม นี่การใส่กาวผมไม่ให้เลอะบัวแต่เลอะมือหมดครับ นี่ไงครับผมนี่ลากยาวไปเลย
Yo,
เสร็จใส่กาวแล้วเราก็
mana-mana.
มาติดตั้งกันเลย ดูไปlupa tu besar. Apa? Lu baru besar. ถ้าใส่แบบนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเลยครับผมเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะครับบัว เราทำที่สว่างทำที่แจ้งก็เลยไม่เห็นว่าบัวมีหรือเปล่า นี่ก็ยิงใส่เลยครับ เรียบร้อยครับผมแบบง่ายๆครับผม